พี่น้องเบิ่งหมู่นี่เด้อพี่น้องเป็นตะมันแท้ เก้าดอก เริ่มเก็บตะพีเลยจ้ะ ไป โอ้ย สอง ดอกใหญ่ดอกหนาดีจ้ะ เอ้า มันจะชราภาพแล้ว แต่ว่าดอกหน้าหนาจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกหนาอันนี้ ชนิดนี้ ระโงกเหลืองบางอันก็ดอกน้อย อยู่พุ่นก็มีจ้ะอยู่พุ่นก็มี เดี๋ยวจะขยับไปเก็บ ใต้นี่ก็มี เอ้า อันนี้ก็มี งามงามงามจ้ะ ลมเป็นแงงอยู่ปะเนี่ยพี่น้อง หักออกแล้วค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง พาไปเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ ตะไคร้จ้ะ ปีนขึ้นไปพุ่นจ้ะ ว้าย เมื่อยเลย อยู่ใต้โขดหินเลยจ้ะ เอานึกว่าเห็ดตะไคร้บ่แม่นเห็ดหน้าแหล่จ้ะ เห็ดหน้าแร่ เอาได้อยู่จ้ะ ระโงกเหลืองจ้ะมีสองดอก พอดีงามเลยจ้ะสำเนี่ย พี่น้องอันนี้ดอกนึงจ้ะ อยู่ทางพุ่นอีกดอกนึง เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้า ใกล้ๆกันแล้วพี่น้องอันนี้ สองดอกจ้า สวยงามมากเลย จึ๊บ จึ๊บ อืม หักเลยค่ะ มีแต่ดินว่าเอาจ้ะเอาแต่ดอกมัน พี่น้องเบิ่งหมู่นี่เด้อพี่น้องเป็นตะมันแท้ เก้าดอก เริ่มเก็บตะพีเลยจ้ะ ไป โอ้ย สอง ดอกใหญ่ดอกหนาดีจ้ะ เอ้า มันจะชราภาพแล้ว แต่ว่าดอกหน้าหนาจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกหนาอันนี้ ชนิดนี้ ระโงกเหลืองบางอันก็ดอกน้อย อยู่พุ่นก็มีจ้ะอยู่พุ่นก็มี เดี๋ยวจะขยับไปเก็บ ใต้นี่ก็มี เอ้า อันนี้ก็มี งามงามงามจ้ะ อืม อืม เอ้า โอ้ หมองละสอง อยู่เป็นคู่เหรอ เออ หมองนี้ก็สองจ้ะ อันนี้ก็สอง <laughs> อันนี้ก็สอง เก็บเลยจ้า โอ้ย พอดีงาม เดี๋ยวไปหาเบิ่งมูลอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ทางนั้นเนาะ ทางนี้ก็สอง อืม งามแท้ๆ เอาแอบอยู่นี่ก็สองปาดสาม <laughs> บ่เห็นเด้พี่น้อง เก็บกองไว้นี่แล้วบ่เห็นซุมนี่โอ้ งามงามงามหมู่เดียวจ้ะหมู่เดียว พี่น้องเบิ่งนี่แล้วจ้ะเบิ่งนะสามดอก อันนี้ก็แม่นค่ะอันนี้ก็แม่นค่ะ จุ่มกันอยู่ อันนี้ก็แม่นจ้ะ หมู่บ้านคือพอดีมันเฒ่าแล้ว ยับขึ้นไปทางพุ่นจ้ะ มาผู้เดียวเนาะจ้ะบ่กล้าเข้าป่า ย่างน้ำจ่ายป่าจ้ะดูเห็ดระโงก โอ้ยเฒ่าเฒ่า สองดอกนี้บ่เฒ่าแล้วจ้ะแต่ว่าอันซุ่มนี่ติ อันนี้สิแม่นแตะหมู่บ้านนี่จ้ะ เสียดายจังเลยเสียดายจังเลยเก็บลองเบิ่งจ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว ไว้นี่ละ นี่ก็เฒ่าแล้ว บ่บ่ทันได้บานแต่ว่าสงสัยเพิ่นตากแดด เอาได้เฉย เพราะมันบ่บ่ได้อยู่ในป่านะจ๊ะนะอยู่กลางอยู่เดิน ยามมื้อเว้นน่ะแดดร้อนจ้ะ เอ้อ ไม่ดีดโทรศัพท์ข่อย อืม โอ้ย ท่านเข้าในป่าก็บ่เห็นคนส่วนมากจะเข้าป่านะจ๊ะ อันนี้นางบ่กล้าเข้าป่าเข้ามาผู้เดียว ย่างอยู่เลาะนอกป่านี่แหละ เห็นก็เห็นเห็ดเป็นหมู่นี่สองหมู่อยู่นี่หั่น เด็ดขาเลยนะจ๊ะ ดินมันเยอะ ใส่กะคุ ไม่เอาดินจ้ะ ย่านมันแยะ มือเดียวเลยจ้ะเพราะว่ามาผู้เดียวจ้ะ ย่างมามาพ้อหน้าผาแม่พี่น้อง จังไดจังมาสุดจุดปุดแบบนี้ พ้อหน้าผาเป็นตาย่าน บ่กล้าไปท้ายไก่จ้ะ เบิ่งผู้พุ่นนะ ถอยจ้ะถอยมาพ้อหน้าผาแล้วถอย เห็ดตะไคร้ดอกบากใหญ่ เห็ดตะไคร้ <laughs> ดอกบักใหญ่ล้างได้บ่พูตา ย่างไปย่างมาเห็นเห็ดนาแลจ้ะ ดอกใหญ่คักแน่ โอ้ยดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะงามงามงาม หยิกขา มีอีกดอกจ้ะ เห็ดตะไคร้จ้ะตะไคร้หน้าเขียวนะ โอ้ย ปีนภูมาไกลจ้ะ หักขาจ้ะมาผู้เดียว ขากล้องก็ไม่ได้ถือมาหมุนป่าหมุนดงนะจ้ะขากล้อง เดี๋ยว เห็นบ่จ้ะ เอ้า เฒ่าแล้วพี่น้องโอ้ยเขาเขาบ่ได้ ก็มุยจ้ะ คือบ่มีผู้เห็น เป็นหมู่เลยค่ะ ก็มุยจ้ะ อยู่ข้างในก็มีจ้ะ โอ้ยเอาดอกนี้ก่อนละ เอ้า งามๆเลยจ้ะ อยู่พุ่นอีกก็มีค่ะพี่น้อง เก็บเลยจ้า อ่ะ หมาก็เฮาบ่มา เห็ดกมุย คล้ายๆเห็ดนาแหล่จ้ะเห็ดนาแหล่ใหญ่ โอ้สองดอก โอ้สามดอก โอ้ งามงามงาม เฒ่าแล้วบ่เอาละจ้ะ หมู่เดียวด้วยจ้ะเห็ดกมุยเนี่ย โอ้ยงามมาก อันนี้เห็ดอัน เห็ดหาดจ้ะกินได้จ้ะจ้ะเนี่ย มีเยอะแยะจ้ะแต่เราบ่ค่อยเก็บหรอกจ้ะบ่ค่อยเอา อืม มันสียาวโพดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องคลิปนี้อันเย็นจิตก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายที่เข้ามารับชมจ้า